เมนูนี้ทำง่ายครับ รสชาติอร่อย ที่สำคัญเด็กๆชอบทานกันมากเลยครับ ผัดฟักแม้วใส่ไข่หวานกรอบอร่อย พร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับ แจ็คซื้อฟักแม้วมาจากตลาด 20 บาทได้ครึ่งกิโลกรัม 7 ลูกสดๆแบบนี้เลยนะครับ สดๆกรอบๆแบบนี้ทานหวานอร่อยมากๆ ขั้นตอนแรกให้เรานำมาปอกเปลือกให้เรียบร้อย 20 บาทได้ 1 มื้อจานใหญ่ๆเลยแถวบ้านเพื่อนๆขายกันราคาเท่าไหร่ครับ ตลาดแถวบ้านแจ็คเนี่ยเขาขาย 20 บาทได้ 1 ถุงประมาณครึ่งกิโลกรัมแบบนี้ครับ ถือว่าได้เยอะมากๆ พอปอกเปลือกเสร็จแล้วแจ็คนำมาผ่าครึ่งแบบนี้ และเปลือกที่เรายังเอาออกไม่หมดก็ตัดออกด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะค่อนข้างแข็งเกินไป ส่วนแกนกลางแจ็คใช้ช้อนควักออกแบบนี้เลยง่ายดี ยังไม่ต้องล้างนะครับ เดี๋ยวหั่นก่อนแล้วค่อยนำไปล้างทีเดียว วิธีการหั่นก็ตามใจเพื่อนๆเลยครับ บางคนก็ชอบหั่นแบบยาวนะแจ็คหั่นขวางแบบนี้ หลังจากที่หั่นเสร็จก็นำไปล้าง แล้วก็ตั้งกระทะเตรียมผัดครับ จุดไฟใช้ไฟกลางใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อย และใส่กระเทียมทุบลงไปประมาณ 5 กลีบครับ ผัดกระเทียมให้มีกลิ่นหอมก่อนเลยครับ พอเราผัดกระเทียมมีกลิ่นหอมดีแล้วเนี่ยใส่ฟักแม้วที่เราหั่นไว้ลงไปแจ็คนำไปล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนนี้เพื่อนๆใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงได้เลยนะผัดคลุกเคล้าให้โดนความร้อนสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเติมน้ำเปล่าลงไปครับปริมาณของน้ำเปล่าเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องใส่เยอะนะแจ็คใส่นิดเดียวหยอดน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับแล้วปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะครึ่งน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะผงปรุงรส1ช้อนชาแจ็คปรุงแค่นี้ครับผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยสำหรับปริมาณน้ำเปล่าแจ็คใส่แค่นี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบให้น้ำเยอะๆเนี่ยเติมน้ำเพิ่มได้อีกเล็กน้อยนะครับอย่าใส่เยอะเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ด้วยนะครับขั้นตอนนี้ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งประมาณ1นาทีเปิดฝาได้เลยครับแจ็คปิดฝาเพราะว่าฟักแม้วจะได้สุกไวขึ้นนะเพื่อนๆหลังจากเปิดฝาแล้วใส่ไข่ไก่ลงไป6ฟองสำหรับไข่แจ็คว่าถ้าใครชอบมากกว่านี้สามารถใส่เยอะได้นะใส่ได้8ฟองเลยแหละและไข่ที่แจ็คใช้ในวันนี้เบอร์เล็กด้วยใส่ไข่ลงไปแล้วอย่าลืมยียีเขาด้วยนะครับพยายามดันดันเกลี่ยเกลี่ยให้ไข่ไปทั่วๆไข่แจ็คจะพยายามทำให้เป็นริมๆเป็นก้อนๆนะจะเป็นขาวปนเหลืองแบบนี้แล้วก็ปิดฝาอีกแป๊บหนึ่งครับปิดฝาไม่ถึง1นาทีครับแล้วก็เปิดแจ็คปิดเพื่อให้ไข่เซ็ตตัวนะครับพอเปิดฝาแล้วก็แซะไข่พลิกกลับด้านแบบนี้แจ็คไม่ต้องการให้ไข่เละกระจายไปทั่วกระทะนะครับอยากให้ไข่ยังคงเป็นชิ้นๆแบบนี้ทานอร่อยดีตอนนี้ทุกอย่างสุกดีแล้วนะครับไข่ก็เซ็ตตัวแล้วรสชาติโอเคไม่ต้องปรุงเพิ่มครับรสชาติจะออกหวานเค็มนิดๆจะออกนัวๆนะครับอร่อยมากเป็นเมนูที่ฝึกเด็กทานผักได้ดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือคนโตเนี่ยก็ยังชอบทุกวันนี้แจ็คก็ยังทานนะครับอร่อยมากเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะครับผัดฟักแม้วใส่ไข่ทำง่ายๆเป็นกับข้าวชั้นเลิศเลยวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ